เอาล่ะเดี๋ยวเรามาติดตามในส่วนของพิธีที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพพระราชวิมลโมลีหรือมานพปิยศิโลเจือจันทร์ค่ะอดีตเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่เมรุชั่วคราววัดศาลาลอยพระอารามหลวงจังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานเพลิงศพพระราชวิมลโมลีหรือมานพปิยศรีโลเจือจันทร์อดีตเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์และกับผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดศาลาลอยพระอารามหลวงโดยได้ประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในการออกพระเมรุพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันพระราชทานฉันพระสงฆ์สิบรูปบังสุกุลพระราชทานผ่าไตรหาไตรทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุลและพระราชทานเพลิงโดยมีนายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสค่ะพระพรหมสิทธิหรือธงชัยสุขยาโนกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพระเถรานุเถระคณะศิษยานุศิษย์และกับพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศค่ะเดินทางมาร่วมพิธีและก็ถวายความอาลัยกันอย่างหลายเลยค่ะสำหรับพระราชวิมลโมลีมีพระนามเดิมว่ามานพเจือจันทร์เกิดมือวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสี่อยู่ที่บ้านแตนตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์อุปสมบทเป็นพระภิกษุมือวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าณพัทธสีมาวัดพรหมศิลาแตนตำบลแตนโดยมีพระครูอรุณธรรมวิพัฒน์วัดพรหมศิลาแตนเป็นพระอุปัชฌาย์ค่ะพระราชวิมลโมลีเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและการศึกษาทางศาสนาในจังหวัดสุรินทร์ท่านได้รับความเคารพจากศิษยานุศิษย์จำนวนหลายทั้งในฐานะนักปราชญ์ทางศาสนาและก็นักบริหารที่อุทิศตนเพื่อพุทธศาสนาค่ะ ในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมหกแปดที่ผ่านมา พระราชวิมลโมลีหรือมานพปิยศรีโลเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดศาลาลอยพระอารามหลวงและก็เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์มรณภาพอย่างสงบในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีที่โรงพยาบาลสุรินทร์ด้วยอาการป่วยจากโรคมะเร็งปอดและการติดเชื้อในกระแสโลหิตสิริอายุ หกสิบสาม ปี สี่สิบสอง พรรษาค่ะ